ทะเลขาวฮะคุณผู้ชม
อืม
ทะเลขาวนั้นอยู่แถบขั้วโลกเหนือนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านกองทัพเรือรัสเซียนั้นได้มีการออกแถลงการณ์นะครับว่าเมื่อช่วงเช้าของวันอังคารที่ 6 ตุลาคม 2563 นั้นเนี่ยนะครับกองทัพเรือรัสเซียได้มีการทดสอบขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยนะฮะเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก
โอ
นะฮะ
้
ที่ชื่อกันว่าเซอร์คอน
ค่ะ
นะฮะเป็นขีปนาวุธที่หลายคนนั้นก็จับตามองก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านกองทัพรัสเซียเคยออกมาเปิดเผยว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่ของรัสเซียรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงมีประสิทธิภาพอันทรงพลังมากนะฮะแม้แต่ว่าทางด้านกองทัพของสหรัฐเองก็จับตามองขีปนาวุธรุ่นนี้
อืม
และมันจะถูกเข้าประจำการเนี่ยนะฮะในกองทัพเรือของรัสเซียทั้งเป็นเรือที่อยู่ผิวน้ำและเรือดำน้ำ
ค่ะ
ล่าสุดนั้นเนี่ยครับจากการออกแถลงการเนี่ยก็บอกว่า ขีปนาวุธเซอร์คอนเนี่ยถูกยิงออกจากเรือฟริเกตแอดมิรัลกอสคอฟในทะเลขาวแถบขั้วโลกเหนือและมันก็มีเป้าหมายที่จะไปทำลายเนี่ยนะฮะอยู่ในทะเลเบเรนต์ซึ่งห่างออกไป 450 กิโลเมตร ปรากฏว่าผลของการทดสอบครั้งนี้เนี่ยนะครับขีปนาวุธสามารถที่จะยิงเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ทางด้านพลเอกวาเกอรี่เกราชิมอฟผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมคนที่1ของรัสเซียได้รายงานข่าวนี้เนี่ยนะครับให้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้รับทราบด้วยนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบวันเกิดของผู้นำรัสเซียปูตินนั้นเนี่ยมีอายุเมื่อวานนี้เนี่ยครบ
ค่ะ
68 ปี
โอ้โฮ
นะฮะก็ได้รับข่าวดีว่าการทดสอบนั้นประสบความสำเร็จตามแผนที่กำหนดกันเอาไว้ทุกประการและนี่เป็นครั้งแรกที่ขีปนาวุธเซอร์คอนโจมตีเป้าหมายในทะเลได้สำเร็จด้วยนะฮะ
ค่ะ
พลเอกเกอรามซิมอฟเนี่ยก็บอกว่าการทดสอบครั้งนี้เนี่ยขีปนาวุธเซอร์คอนนั้นพุ่งด้วยความเร็วเนี่ยถึง 8 มัค ความเร็ว 8 มัคคืออะไรคือเป็นความเร็วที่เหนือกว่าเสียงเนี่ยนะฮะ8 เท่าฮะ
อืม
8 เท่าด้วยกันและเป้าหมายของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นก็มีแผนที่จะติดตั้งเนี่ยนะฮะขีปนาวุธรุ่นนี้เนี่ยทั้งเรือรบและเรือดำน้ำ
ค่ะ
นี่เป็นขีปนาวุธที่ต้องบอกว่าหลายคนนั้นก็จับตามองนะฮะเป็นการทดสอบในทะเลครั้งแรกและก็ประสบความสำเร็จด้วยครับ